สวัสดีครับ แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน ก่อนที่เราจะมาเชียร์ทีมชาติไทย พบกับทีมชาติตุรกีในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สี่ทุ่มครึ่ง คลิปนี้เราจะมาส่องดูตัวเลข สถิติ ผลงานของทั้งสองทีม ว่า ห้า นัดล่าสุด แต่ละทีมมีผลงานอย่างไร และทีมชาติไทยกับตุรกีเคยเจอกันกี่ครั้ง ผลแพ้ชนะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมกันเลยครับผลงานล่าสุด ห้า นัด ของทีมชาติตุรกี ชนะ สาม แพ้ สอง โดยชนะเนเธอร์แลนด์ สามต่อศูนย์ ชนะญี่ปุ่น สามต่อหนึ่ง ชนะเซอร์เบีย สามต่อศูนย์ และก็แพ้ให้กับอเมริกา สองต่อสาม ล่าสุด แพ้ให้กับอิตาลี หนึ่งต่อสามสำหรับผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทีมชาติไทย ชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ เราแพ้กับทีมชาติอเมริกา หนึ่งต่อสาม ชนะเกาหลีใต้ สามต่อศูนย์ แพ้ให้กับโดมินิกัน หนึ่งต่อสาม แพ้ให้กับบราซิล หนึ่งต่อสาม และล่าสุด แพ้ให้กับอิตาลี ศูนย์ต่อสามสำหรับผลงาน ห้า นัดล่าสุด ที่ทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติตุรกี เราแพ้ทั้ง ห้า นัด ถ้าไล่เลียงลงไปอีก จะพบว่าเราเคยชนะตุรกี สอง ครั้งเมื่อปี หนึ่งหก และ หนึ่งเจ็ด เรามาดูครั้งล่าสุดที่เราชนะตุรกีเมื่อ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราชนะ สามต่อศูนย์ เรามาดูผู้เล่นไทยที่ชนะตุรกีในวันนั้นและจะเล่นในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนแรกหัตถยาบำรุงสุข คนต่อมาจรัสพรบรรดาศักดิ์ และก็กัปตันทีมพรพันธ์เกิดปราด และก็ชัชชุอรโมกศรีเบอร์สิบเก้า สุภัตตาไพโรจน์เบอร์ยี่สิบ ปิยนุชแป้นน้อย หมายเลขสอง นับได้ทั้งหมดเจ็ดท่าน ที่เคยเล่นชนะตุรกีมาแล้ว ก็หวังว่าครั้งนี้คงจะเก็บชัยชนะได้เหมือนครั้งที่แล้ว อย่าลืมมาร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกห้า เวลา สี่ทุ่มครึ่ง มาร่วมแรงเชียร์แรงใจ ส่งไปให้ถึงนักกีฬาทีมชาติไทยที่ตุรกีด้วยนะครับ และอย่าลืมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ